ทุกคนคะวันนี้นะจูจูน่ะมีเรื่องที่สงสัยมากๆเลยล่ะ ไม่รู้ทุกคนสงสัยแบบจูจูหรือเปล่านะ เวลาที่เราร้องเพลงตามปกติเนี่ยนะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ร้องโอเคแหละใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอไปร้องในห้องน้ำเนี่ยแหละจูจูแบบโอ้โหมันเป็น feel แบบว่า oh my god ฉันเป็นนักร้องมืออาชีพ เรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างการร้องเพลงปกติกับการร้องเพลงในห้องน้ำมันต่างกันยังไงนะคะเย้
Visions on the sky คือ I
อาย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 
Ah,
อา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 
Now ใจเธอแค่เพราะแค่เธอ
คนดีแค่ได้รักอบอุ่นที่เธอได้มี
And I will always love
you I
หนูอยากกลับบ้าน
ช่วยหนูด้วย
教えて教えてよその仕組みを
僕の中に誰かいるの
Hello from the other side.
I must cut it a thousand times.
Oh, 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 oh.
Ooh,
Whoa, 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 whoa.
Whoa, whoa, you know you love me, I know you care.
Wherever you are, I always make you smile.
Wherever you are, I'm always by your side. ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ นี่แหละคือความแตกต่างระหว่างร้องปกติกับร้องในห้องน้ำนะ สุดยอดเลยใช่ปะเหมือนใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเองเลย มีใครรู้หรือเปล่าว่าเพราะอะไรน่ะ ถ้ามีใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกจูจูด้วยนะคะจูจะมาเตรียมอ่านไว้เลยล่ะ แล้วก็อยากให้จูจูทำคอนเทนต์แนวไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกจูจูไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เย้ๆงั้นทุกคนคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าละกันนะ คิดถึงทุกคนนะ I promise you forever right now. Ooh, yeah. I don't need a reason. Oh yeah. <laughs>